รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้นที่ที่ไกลกันเกินไขว่คว้าคำสัญญามันเดิมหรือเปล่า ที่ที่เธอให้รอตรงนี้สิ่งที่เพิ่มคือความเงียบเหงา แต่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง คนที่รอยังรอเหมือนเก่ายังคงอยู่กับคำว่าเราแม้ได้กอดแค่ความว่างเปล่ามันนานเท่าไร นาทีนาทีที่เดินพ้นผ่านมันยาวนานจนความเข้มแข็งละลาย คนไปไม่รู้ คนอยู่ต้องทนนั่งว่างลำพังอย่างไร ความเหงา มันบาดจนความหวังฉันกำลังจะตายคิดถึงเธอ โปรดกลับมาเจอสักครั้ง ยืนยันว่าวันเวลาที่ห่างเธอยังไม่เคยลืมไป ว่าใครที่รอ สงสารคนที่รอบ้างไหมสงสารใจที่มันปวดร้าวมันเต้นเบาลงไปทุกที รู้ว่าเธอจะกลับมาหา แต่ไม่รู้เวลาที่มี มันมากพอให้รอหรือเปล่า คนที่รอยังรอเหมือนเก่ายังคงอยู่กับคำว่าเราแม้ได้กอดแค่ความว่างเปล่ามันนานเท่าไร บางทีบางคืนก็ยังไว้วันว่าจะผ่านไปวันพรุ่งนี้ยังไง
เอ็งสงสัยอะไรอีกฮะ เอ็งสงสัยเอ็งก็ถามไปสิ พี่มาก
ข้าใส่รากราคะกับเสน่ห์จันทร์ลงไปด้วย สองอย่างเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงที่เอ็งหมายปองเนี่ย หลงเอ็งอย่างหัวปักหัวปั๊ม
ฉันคงอยู่ไม่ได้ ถ้าขาดความรักจากพี่
ไอ้แม่
แม่ก็อยากจะให้คิดดูว่าแม่กับพ่อน่ะก็ทำกันเต็มที่แล้ว แต่ว่าเรื่องมันก็
ช่างมันเถอะแม่ไอ้ชมนาท ชอบให้บังคับกันใช่ไหม ได้
นี่มึงเอาผ้าโจมาคุมหัวกูเหรอ อย่ามาเหยียบเรือนนี้อีก ไม่งั้นมึงตาย ไป
ข้าจะกลับมาหาพี่นะจ๊ะ พี่มาก
พี่มัน
แม่พิมพ์ มีอะไรหรือ มาแต่ไก่โห่เชียว
พี่มันจ๋า เกิดเรื่องใหญ่แล้วจ้ะพี่มันคือว่า คุณชมนาท
คุณชมนาท คุณชมนาททำไมหรือ
คุณชมนาทรู้เรื่องพี่มากแล้วจ้ะ
รู้ได้อย่างไรข้าไม่ได้พูดนะ
คุณชมนาทฉลาดอย่างกับอะไรดี นี่แม่ก็คงจะจับพิรุธได้ เขาเรียกตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่ยอมตอบบ่าวไพร่ก็เข้าหน้ากันไม่ติดเลยจ้ะ
คุณชมนาทเป็นอะไรหรือ
พี่มาก เมื่อคืนบ่าวของคุณชมนาทนะสิจ๊ะ
คุณชมนาทมีธุระอะไรหรือจ๊ะ ถึงได้ตามฉันมากลางดึกแบบนี้
นั่งลงก่อนเถอะแม่พิมพ์ ฉันไว้ใจแม่พิมพ์ที่สุด ได้โปรดบอกฉันมาตามตรง อย่าปิดบังฉันเลยนะแม่พิมพ์
นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันมีอะไรปิดบังคุณชมนาทหรือ
ถึงขนาดนี้แล้ว ยังจะบ่ายเบี่ยงอีกเหรอ แม่พิมพ์อย่าบอกว่าแม่พิมพ์ไม่รู้ เรื่องที่พ่อของฉันบังคับพี่มากให้ทำดีกับฉัน
คือ
ไม่ต้องมาโกหกหรอกนะแม่พิมพ์ ฉันเชื่อว่าคนรักกัน ต้องไม่ปิดบังกันเป็นแน่ ฉันเชื่อว่าพ่อมั่น ไม่กล้าปิดบังแม่พิมพ์เป็นอันขาด
ก็ได้ มันเป็นความจริงจ้ะ หลวงณรงค์มาที่นี่ คงพอรู้เรื่องที่คุณชมนาทตกน้ำ ต่อจากนั้น ก็เป็นอย่างที่คุณชมนาทรู้จ้ะ
มิน่า พี่มากถึงได้เย็นชากับฉันเช่นนี้ ช่างน่าอายจริงๆ
โธ่คุณชมนาท พี่มากไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังคุณชมนาทเป็นแน่ แต่คงเพราะเหตุการณ์มันบีบคั้นนัก
แล้วฉันจะมีหน้าไปพบพี่มากได้อย่างไร เป็นหญิง ไปอ้อนวอนขอความรักจากชาย เมื่อเขาไม่ใยดี ก็ไปใช้อำนาจของพ่อไปบังคับขู่เข็น ฉันเป็นหญิงที่ไร้ค่าขนาดนั้นเลยหรือแม่พิมพ์ ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ตั้งแต่ตอนนั้นคุณชมนาทก็ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบ ฉันร้อนใจเหลือเกินจ้ะ ฉันกลัวว่า
แม่พิมพ์ กลัวอะไรหรือ
ฉันกลัวว่าคุณชมนาทจะทำร้ายตัวเองจ้ะ
อย่าอยู่เลยมึง
พี่มาก